อดีตผู้พิพากษาเปิดกฎหมาย สามคนบนเรือโดนตั้งข้อหานี้ ความหวังริบหรี่หรือไม่ นายชนบท ศุภศรี อดีตผู้พิพากษา ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก กฎหมายชนบท เกาะติดคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ยังคงมีความพยายามที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม โดยระบุว่า ศึกษากฎหมายจากคดีดังผมฝันว่าพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาปอและโรเบิร์ตว่ากระทำการโดยประมาท และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน และทำลายพยานหลักฐาน ส่วนแซนโดนตั้งข้อหาว่ากระทำการโดยประมาท และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทั้งนี้อดีตผู้พิพากษายังระบุอีกว่า ถ้าความฝันของผมเป็นจริงตามที่ฝ่ายตำรวจจะแถลงข่าวปิดคดีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ ผมขอเรียนว่า ข้อกฎหมายดังกล่าวไม่มีอัตราโทษขั้นต่ำ มีแต่อัตราโทษขั้นสูง ซึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บัญญัติว่า ในชั้นพิจารณา ถ้าจำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้องศาลจะพิพากษาโดยไม่สืบพยานหลักฐานต่อไปก็ได้ เว้นแต่คดีที่มีข้อหาในความผิด ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพนั้น กฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างต่ำไว้ ให้จำคุกตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป หรือโทษสถานที่หนักกว่านั้น ศาลต้องฟังพยานโจทก์จนกว่าจะพอใจว่าจำเลยได้กระทำผิดจริง จากบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวข้างต้นโอกาสที่จะได้สืบพยานโจทก์และโอกาสที่พนักงานอัยการจะได้ถามค้าน พยานจำเลยจึงริบหรี่ เพราะหากจำเลยทุกคนให้การรับสารภาพ อำนาจการต่อรองก็จะตกแก่ฝ่ายผู้เสียหาย คือแม่ของแตงโมแต่ผู้เดียว ว่าการแถลงต่อศาลของแม่แตงโมจะเป็นประโยชน์ ในการใช้ดุลพินิจของศาลที่จะรอการลงโทษจำเลยเพียงใดหรือไม่ ผมจะเอาเรื่องนี้ไปพูดคุยกับลูกศิษย์ครูชนบท รุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ topnews